สวัสดีครับ วันนี้ทางเรามาจาก Chang King Health สารสกัดจากบิลเบอร์รี่ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอาจจะสงสัยกัน โดยผู้ที่จะตอบคำถามของเราในวันนี้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรชัย พุทธวงศ์ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ ตัวสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการคัดสรรสารที่มีประโยชน์ออกมาจากตัวพืชผักผลไม้นะครับ เช่นถ้าเรามีพืชผักผลไม้หนึ่งชนิดเนี่ยนะครับของพืชผักผลไม้เนี่ยจะให้สารมาสมมตินะฮะยี่สิบตัว มันก็จะประกอบไปด้วยสารที่มีกลุ่มที่ดีกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มที่ปานกลางกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มที่ไม่ดีเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเช่นกลุ่มสเตียรอยด์หรืออะไรพวกนี้นะครับเขาจะต้องสกัดในส่วนที่ดีออกมานะครับแล้วก็ทิ้งส่วนที่ไม่ดี ก่อนที่จะนำมาใส่ในผลิตภัณฑ์นะครับก็เช่นเดียวกันกับตัวแอนโทไซยานินนะครับก็เป็นสารที่เกิดจาก secondary metabolism ของพืชในหลายๆกลุ่มนะครับเช่นบิลเบอรี่อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแอนโทไซยานินค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าเป็นผลไม้ที่มีสีม่วงนะครับแอนโทไซยานินเป็นโพลีฟีนอลฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งเป็นสารสกัดกลุ่มดีนะครับซึ่งเขาจะต้องดึงตัวนี้ออกมาด้วยความเข้มข้นที่สูงนะครับแล้วก็มีความบริสุทธิ์ที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการเจาะจงเลือกเฉพาะแอนโทไซยานินจากบิลเบอรี่ก็คือการใช้เนี่ยจะเจาะจงไปที่กลุ่มแอนโทไซยานินก็จะได้เรื่องของความเข้มข้นที่สูงกว่านะครับได้สารที่ตรงเป้าหมายมากกว่า นะครับ มีแอนโทไซยานินสูงนะครับก็จะมีในเรื่องของ flavor ในเรื่องของเทอร์พีน ก็คือกลิ่นเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของผลไม้ชนิดนี้ก็จะทำให้แอนโทไซยานินจากบิลเบอรี่เนี่ยมีความแตกต่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยเรื่องของปริมาณ ที่เยอะนะฮะความเข้มข้นที่สูงนะครับแล้วก็ตัวไอโซเมอร์นะฮะและมีเฉพาะในบิลเบอรี่เท่านั้นนะฮะโดยเฉพาะจากทางยุโรปเนี่ยนะฮะกลไกในการผลิตแอนโทไซยานินของผลไม้ชนิดนี้จะมีความพิเศษ แอนโทไซยานินนี่เป็นฟลาโวนอยด์นะครับ ที่อยู่ใน หลายฟอร์มนะครับในหลายรูปเช่นอยู่ในรูปของไกลโคไซด์ก็ได้นะฮะเป็นฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์แอนโทไซยานินนะครับหรืออยู่ในรูปของพวก phenolic compound ซึ่งมีสรรพคุณในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะครับพวกนี้เนี่ยจะมีขั้วค่อนข้างสูงเพราะนั้นเนี่ยการสกัดก็จะใช้ตัวทำละลายที่มีขั้วนะครับแต่แอนโทไซยานินที่ได้จากบิลเบอรี่เนี่ยเขาจะ สกัดโดยใช้เทคโนโลยีการสกัดโดยใช้ไอน้ำก็คือจะไม่มีการใช้สารเคมี นะครับเป็นการสกัดด้วยไอน้ำร้อนนะครับนำออกมาแล้วก็ผ่านขบวนการ Purify นะครับการกลั่นโมเลกุลนะครับการกลั่นลำดับส่วนเพื่อที่จะแยกส่วนของสารตัวที่ไม่ดีออกไปนะครับก็ให้เหลือเฉพาะแอนโทไซยานินแล้วก็กลุ่มเทอร์พีน กลิ่นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน process การสกัดเนี่ยถือว่าปลอดภัยนะครับใช้ไอน้ำเป็นหลัก นะฮะแล้วก็ทราบว่าผลิตภัณฑ์นะครับแอนโทไซยานินนะฮะของ Chang King Bilberry Anthocyanin เนี่ยนะครับก็ผลิตโดยโรงงานที่มีมาตรฐาน ตัวนี้ก็มี ก็คือ จี เอ็ม พี นะฮะ Good Manufacturing Practice Hazard Analysis Critical Control Point หรือ เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ อย. นะครับก็มีทั้งหมดสามตัวซึ่งเป็นมาตรฐานพื้นฐานที่พึงมีในการ ทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้นะฮะก็คือนะฮะใช้สารสกัดแอนโทไซยานินที่นำเข้าจากยุโรปนะครับซึ่งเทคโนโลยีการสกัดที่โน่นเนี่ยนะฮะแน่นอนก็คือไม่มีเคมีใช้ steam นะครับใช้ไอน้ำ ในเรื่องของความเข้มข้นที่มีมาก ในผลไม้ตระกูลบิลเบอรี่นะซึ่งเป็นผลไม้ที่ปลูกได้เฉพาะเขตอากาศหนาวนะครับแล้วก็การที่นำเข้าโดยตรงจากยุโรปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นความหลากหลายของไอโซเมอร์นะฮะจะมีปริมาณที่เยอะกว่า แอนโทไซยานินที่ได้จากผลไม้อื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ แอนโทไซยานินเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบข้อมูลนะฮะก็ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ได้ระบุจำนวนต่อวันนะครับเพราะว่า เราบริโภคได้นะฮะแล้วก็มีกระบวนการถ้ามันเกินเนี่ยก็จะมีกลไกในการกำจัดออกโดยกลไกของร่างกายอยู่แล้วนะครับของ Chang King Bilberry Anthocyanin เนี่ยนะครับก็จะมีสารสกัดบิลเบอรี่เนี่ยสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับแล้วก็สารแอนโทไซยานินเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับเกณฑ์ในการรับประทานเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะขีดเส้นไว้ที่สองร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะครับเป็นปริมาณที่เหมาะสมในนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ หนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ เรา รับประทานในปริมาณที่น้อยแต่ว่าประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินหลายเท่าเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ช่วยล่นระยะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ มาตรฐานการรับประทานเนี่ยก็คือ วันละหนึ่งแคปซูลเองนะครับ ประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับสูงกว่าวิตามิน อี ห้าสิบ เท่า หนึ่งแคปซูลเท่ากับเราต้องรับประทานวิตามิน อี เนี่ย ห้าพัน มิลลิกรัม นะครับแต่เรารับประทานตัวนี้เพียงแค่หนึ่งแคปซูลก็คือหนึ่งร้อยมิลลิกรัมก็เพียงพอนะครับ มี รายงานนะครับด้าน งานวิจัยเนี่ยนะครับแอนโทไซยานินมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงมากและ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับสูงกว่าวิตามินซีเนี่ยถึง ยี่สิบ เท่านะฮะแล้วก็สูงกว่าวิตามินอ ีถึง ห้าสิบ เท่า นี่คืออิทธิฤทธิ์นะฮะของสารสกัดที่มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่เป็นยาได้ด้วยนะครับรายงานทางการแพทย์ระบุนะครับว่าคนที่รับประทานแอนโทไซยานินนะครับห้าสิบมิลลิกรัมนะฮะจากกลุ่ม ผู้ทดลองเนี่ยนะครับเทียบกับคนที่ไม่ได้รับประทานเนี่ยจะมีความสามารถในการมองเห็นในตอนกลางคืนได้ดีกว่านะฮะนี่ก็คือเขาเรียกกลไกเสริมนะครับที่มากกว่าวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน เอ ด้วยซ้ำเนี่ยก็คือทำให้การมองเห็นที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของการผ่อนคลายนะครับนะครับก็จะทำให้ relax นะครับแล้วก็ เขาเรียก anti aging นะครับก็คือริ้วรอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วก็ในเรื่องของการนอนหลับที่ดีนะครับนี่ก็คือสรรพคุณทางเภสัชวิทยาของสารแอนโทไซยานินที่อยู่ในอาหารประเภทนี้นะครับ แอนโทไซยานินเป็นสารที่เสถียรมากนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น phenolic compound นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพความเป็นกรดในกระเพาะอาหารจะ ย่อยสลายนะครับหรือว่าทำให้สารเนี่ย decompose ได้ยากนะครับก็คือการทำงานของแอนโทไซยานินเนี่ยยังทำงานได้ตามปกติหากเป็นการ ไฮโดรไลซิสในกระเพาะอาหารก็จะเป็นเพียงการ แยกเช่น ตัวไกลโคไซด์ก็คือก็คือตัดโมเลกุลของน้ำตาลออกนะเพื่อช่วยในการดูดซึมให้เร็วขึ้น นะครับก็เป็นนกลไกปกติในการรับประทานอาหารทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดเข้มข้นแอนโทไซยานินตัวนี้นะครับมี มีความเสถียรค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่มี side effect ใดๆนะครับก็รับประทานได้ตามปกติ นะครับ มีหนำซ้ำนี่ยังช่วยให้ในเรื่องของการดูดซึมได้เร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในฟอร์มของ phenolic compound anthocyanin แล้วก็เป็นตัวที่เราสกัดออกมาโดยใช้ไอน้ำนะครับน้ำร้อนในการสกัดแล้วก็ process ในขั้นตอนการสกัดก็อยู่ในมาตรฐาน จี เอ็ม พี คือแอนโทไซยานินเนี่ยนะครับมีรายงานทางคลินิกนะครับ เขาให้อาสาสมัครที่เป็นต้อกระจกเนี่ยห้าสิบคน นะฮะรับประทานสารสกัดจากบิลเบอร์รี่ที่มีปริมาณแอนโทไซยานิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมนะครับร่วมกับวิตามินอ ี หนึ่งร้อย มิลลิกรัม สองครั้งต่อวันติดต่อกันเป็นเวลา สี่ เดือนนะครับ ผลวิจัยในครั้งนี้พบว่ากลุ่มที่รับประทานบิลเบอร์รี่สกัด นะฮะสามารถที่จะยับยั้งการเกิดต้อกระจกเพิ่มขึ้นได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นเนี่ยนอกจากในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดต้อกระจกเนี่ยสูงมากนะครับในกลุ่มของแอนโทไซยานินที่ได้จากบิลเบอรี่นะครับ จึงพบได้ว่านะฮะแอนโทไซยานินจะช่วยลด อนุมูลอิสระหรือ free radical ที่จะเกิดขึ้นในเซลล์ของดวงตาของอาสาสมัครนะครับก็ช่วยป้องกัน ไม่ให้เลนส์ของดวงตานี้ถูกทำลายได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผลการศึกษาทางคลินิกนะที่มีการรายงานออกมา นอกจากนี้ก็ช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับ คือตัว antioxidant ที่สูงเนี่ยนะครับมีการทดลองโดยใช้แอนโทไซยานินจากบิลเบอรี่เนี่ยในหลายๆความเข้มข้นนะฮะทดสอบกับ อาสาสมัครนะครับ เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ก็ผลการทดลองเนี่ยก็พบว่าแอนโทไซยานินเนี่ยสามารถยับยั้งการตายของเซลล์จอประสาทตาได้นะครับในระดับ เอ็ม สาม เพราะฉะนั้นก็มีรายงานเยอะแยะเลยนะครับในการทนุถนอมหรือเสริม ในเรื่องของการมองเห็นลดการเกิดต้อกระจกหรือ side effect ที่เกี่ยวกับตานะครับ อ นอกจากนี้เนี่ยก็มี การเปรียบเทียบเรื่องการมองเห็นในที่มืดนะฮะเช่นรายงานการวิจัยชิ้นนี้นะครับเขาบอกว่าเขาให้กลุ่มอาสาสมัครสุขภาพดีเนี่ยรับประทานสารสกัดแอนโทไซยานินจากบิลเบอรี่เนี่ยแตกต่างกันนะฮะในปริมาณพอๆกันกับในกล่องนี้เลยนะครับประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัม เทียบกับกลุ่มที่ควบคุมนะครับแล้วก็ดูเรื่องของดัชนีการมองเห็นในตอนกลางคืนนะเขาก็พบว่า คนที่รับประทานแอนโทไซยานินนะครับจากบิลเบอรี่ไป สอง ชั่วโมงก็ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะฮะจะช่วยเสริมความสามารถในการมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น นะฮะถ้าเทียบจากคนที่ไม่ได้รับประทานนะครับอันนี้ก็ เป็นการทดลองนะครับของ ทางคลินิกนะครับนอกจากนี้เนี่ยผลการศึกษานี้นะฮะก็พบว่า เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของการมองเห็นที่ดีขึ้น นะฮะก็มาจากการรับประทานแอนโทไซยานิน นะเทียบกับคนที่ไม่ได้รับประทานเลยนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเลือดฝอยนะครับการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดนะฮะที่ดวงตานะฮะในดวงตาเราจะมีเส้นเลือดฝอยค่อนข้างเยอะ นะครับก็จะ ทำให้สุขภาพตาเนี่ยดีนะครับช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นนะก็ไม่แปลกเลยคนที่ทานแอนโทไซยานินนะฮะจะนอนหลับสบายแล้วก็รู้สึก relax คลายเครียดนะครับ ในกล่องเนี่ยมีแอนโทไซยานินจริงหรือไม่เนี่ยนะครับเราดูได้ง่ายๆก็คือเรื่องของสารสีม่วงของแอนโทไซยานินนะครับถ้าผลิตภัณฑ์แกะออกมาละลายน้ำแล้วยังเป็นสีม่วงเข้มเนี่ยนะก็แสดงว่ามี สัดส่วนของ anthoccyanin ในความข้นที่สูงนะครับ ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็น generally recognized as safe นะฮะเขาเขาเรียกว่าสแตมป์ตา จี อาร์ เอ เอส จี อาร์ เอ เอส จาก เอฟ ดี เอ ของอเมริกานี่ถือว่าปลอดภัยสูงมากนะครับ ก็นำไปสู่การพรูฟในองค์กรที่ใหญ่ขึ้นก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้มาตรฐานความปลอดภัยสูงทั้งทางฝั่งยุโรปทางอเมริกาเองแล้วก็ที่เมืองไทยเราก็ให้การยอมรับนะครับแต่เราต้องยอมยอมรับอย่างหนึ่งว่าสารสกัดแอนโทไซยานินในพืชผักผลไม้ไทยเนี่ยมีเช่นกันแต่มีไม่มากนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไม Chang King Bilberry Anthocyanin นะครับจำเป็นต้องนำเข้า สารสกัดแอนโทไซยานินจากบิลเบอรี่ จากยุโรปนะฮะก็อาจารย์ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยสูงได้รับการยอมรับทั้งฝั่งยุโรปและอเมริกานะครับแล้วก็ที่สำคัญขั้นตอนในการผลิตนะฮะก็ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี พี แล้วก็ได้ อย.ด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ดีนะฮะใครที่สนใจในเรื่องของแอนโทไซยานินนะครับคนที่ชอบเรื่องสุขภาพตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซี ยี่สิบ เท่า และดีกว่าวิตามินอี ห้าสิบ เท่านะครับ